Step แรกนี่คือการเด้งไปชนแนวต้านแรกที่ผมไม่เอาแนวต้าน5วันผมใกล้ไปนิดหนึ่งคือเอา10วันนี่แหละถ้ามันจะเด้งแรงเนี่ย
อ๋อ
ก็แนวต้าน10วันเนี่ย1570เนี่ยจะผ่านไม่ผ่าน
ค่ะ
มาดูกันนะครับวันนี้นะสุดท้ายตลาดหุ้นไทยเราก็สามารถกลับมายืนแดนบวกได้ครับแต่บวกนิดเดียวนะครับบวกนิดเดียวมากเลย
ค่ะ
0.49 นะครับต้องบอกว่าน้อยมาก
วันนี้ยุโรปบ่ายบวกแรงนะแต่บ้านเราบวกนิดเดียว
อืม
ใช่ครับยุโรปในบวกเห็นนะฮะหลายประเทศเลยบวก 1% กว่าทั้งนั้นเลยนะครับแต่ก็ตามดาวโจนส์ฟิวเจอร์ยังอยู่แดนลบนะครับบวกกันดาวฟิวเจอร์ยังลบอยู่ประมาณ 4-6 จุดนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีในเชิงของที่ต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิ
อืม
2,000 กว่าล้านซึ่งเดี๋ยวได้ดูกราฟต่างชาตินะครับว่ารูปทรงเป็นยังไงนะครับก่อนจะไปดูกราฟต่างชาติเนี่ยดูแนวโน้มของตัวดาวโจนส์นิดหนึ่งนะครับว่าดาวโจนส์เนี่ยรูปร่างหน้าตานะตอนนี้เนี่ยมันออกมาแนวไหนกันนะครับ ในภาพดาวโจนส์ถ้าเรามาดูนะครับจะพบเลยนะครับว่าตัวภาพดาวโจนส์เนี่ย ในภาพปัจจุบันเนี่ยมันเป็นลักษณะของการที่มันพยายามนะครับมันพยายามที่จะ แท่งเทียนพยายามแสดงการเหมือนกับพยายามจะขึ้นเหมือนกันนะครับเห็นว่าไส้เทียนยาวๆเนี่ยหลังจากลงมาแล้วเนี่ย พรุ่งนี้จะรู้เลยว่าไอ้มันจะเด้งขึ้นไปได้ไหมหรือมันจะเลือกทางลงต่ำกว่าฐานวันเมื่อเช้านี้มันอยู่ที่
อืม
30355 นะครับตอนนี้ก็คือแค่ว่ามันอยู่ตรงแนวต้านค่าเฉลี่ย10วันพอดีนะครับว่าจะสามารถจะผ่านไปได้หรือเปล่าตีซะว่า
อ๋อค่ะ
31,000 แล้วกัน 31,000 เนี่ยผ่านให้ได้แล้วค่อยผ่าน 31,500 31,500 ผ่านได้ค่อยไปว่าของการปิดแก็บตรงแถว 32,000 กว่าๆนะครับ
แต่ พี่ชอครับอย่างนี้ดาวโจนส์เนี่ยเราถือว่าอยู่ในขาลงจะลงได้อีกเยอะหรือว่ามันไม่กำลังจะกลับตัวแล้วมองยังไงมองยังไง
ใช่ครับ ดาวโจนส์เนี่ย มันเป็นขาลงนะครับซึ่งสังเกตไหมครับว่ายอดฐานที่ลงตลอดเนี่ยความเสี่ยงของการลงล่างเนี่ยมีค่อนข้างมากสังเกต MACD ของระดับ Day และ Week เล่นอยู่ใต้ศูนย์นะครับในช่วงสั้นที่เด้งตรงนี้จะมีความเสี่ยงอยู่ที่จะเป็นการเด้งสั้นแบบขาลงนะครับเราคิดง่ายๆเลยครับว่าตราบใดที่มันยังไม่พ้นเอาระดับแค่ไอ้33,000เนี่ย33,000หรือ34,000เนี่ยเป็นจุดสำคัญว่าถ้าผ่าน 33,000 34,000ได้ความหวังที่การกระขึ้นอาจจะเป็นไปได้แต่ยังเล่นอยู่ใต้ไอ้33,000 34,000ถึงเด้งมาปั๊บเนี่ยยังมีความเสี่ยงจะเป็นเด้งสั้นหรือขาลงนะครับแต่ขาลงที่สำคัญคือ ลงใต้ฐานเดิม ฐานเดิมตรงนี้จะเห็นนะครับว่ามันใกล้เคียงค่าเฉลี่ย200
ครับ
วีคเนี่ยนะครับ พูดง่ายว่าถ้าหลุดฐานเดิมเนี่ยนะครับมันจะเป็นการหลุดใต้ค่าเฉลี่ย200
อืม
วีคเส้น200 วีคเส้นล่างคือ 29,400 โดยประมาณนะครับถ้าหลุดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะหลุดฐานเดิมหลุดค่าเฉลี่ย200 สัปดาห์ด้วยนะครับไม่ต้องพูดถึงเมฆชิมกุที่สังเกตนะครับว่าเป็นเมฆแดงตลอดแล้วอยู่ใต้เมฆเนี่ยชิมกุเนี่ยเป็นขาลงชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
งานดาวโจนส์เองเนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาลงที่ต้องระวังถึงแม้จะมีการเด้งมาบ้างแต่มีความเสี่ยงสูงที่เป็นการเด้งสั้นแต่พอยิ่งถ้าหลุดไอ้ค่าเฉลี่ยประมาณ 29,400 ด้วยเนี่ยก็จะจบกันเหมือนกับทำนิวโลและต่ำกว่าแนวรับสำคัญค่าเฉลี่ย200 วีครับถ้ามาดูตัวเส้นเด็กนะครับเส้นเด็กเองเนี่ยต้องบอกนะครับว่าเส้นเด็กเองเนี่ยในภาพเส้นเด็กเองเนี่ย
อืม
เป็นภาพที่จริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วมันค่อนข้างแย่ดาวโจนส์นะครับตรงที่ว่าไอเราลงต่ำกว่าฐานเดิมเรียบร้อยแล้วแต่ยังดีหน่อยที่วันนี้เนี่ยมีอาการเด้งกลับขึ้นมาบ้างนะครับเป็นไส้เทียนยาวๆนะครับไส้เทียนยาวลำตัวสั้นเนี่ยมันเหมือนจะเป็นภาพของการที่ว่ามีโอกาสหรือความเป็นไปได้ในการเด้งสั้นผมใช้คำว่าเด้งสั้นนะครับไม่ใช่เด้งขาขึ้นครับเพราะว่าสังเกต
ครับ
MACD ของระดับ Day และ Week เนี่ยมันเล่นอยู่ใต้สูงทั้งคู่แล้วใต้สูงใต้สัญญาณด้วยนะครับถ้าพูดถึงการเด้งเนี่ยเราดูภาพเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าเด้งไปแล้วเนี่ยแนวต้านที่พงเน้นแนวต้าน10 วันเลยแล้วกันว่าแล้ว10 วันเนี่ยอยู่ประมาณ 1570 นะครับถ้า 25 วันก็แถว 1590 ประมาณเนี่ยแนวต้าน 2 แนวแรกเนี่ยจะเป็นแนวต้านที่ผ่านเขาจะยากนะครับถ้าเป็นการแค่เด้งสั้นนะครับไม่ต้องพูดถึงการขึ้นไปถึงข้างบนคือผ่าน 1,600 หรือผ่านไอ้12 12 1620 1640 ซึ่งยากมากนะครับถ้าจะเป็นขาขึ้นจริงมันต้องรู้แนวต้าน 1,600 แล้ว 1620 1640เนี่ยมันมีการขาขึ้นไม่ฉะนั้นแล้วการเด้งเนี่ยอย่างเก่งก็คือไม่เก่งสุดก็คือไม่พ้น 1,600 แล้วก็ย่อลงมาใหม่
โอ้แต่ถ้าเด้งถึง1,600นี้เยอะนะพี่ชอตอนนี้มัน1541ถ้าเด้ง 1,600นี่เยอะนะ
แต่ภาพเนี่ยต้องบอก ใช่ครับใช่ คืออันนี้คือคิดในเชิงบวกมากๆไปซะหน่อย
ถ้าเรามองแบบฟันธงเลยในหนึ่งอาทิตย์ข้างหน้าเนี่ยเราคิดว่าไงคือตอนนี้คน
จริงๆแล้ว คือพูดแค่
ไม่มั่นใจเลยครับ
เรื่องอาทิตย์ข้างหน้าอย่างเก่งสุดก็คือถ้าจะมีการเด้งเพราะมี oversold ระยะสั้นก็คงเด้งนิดเดียวแล้วย่อตัวต่อครับไอ้เด้งไกลๆเนี่ยมันยากที่จะขึ้นไปโดยเฉพาะยิ่งไอ้ 1,600 เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเด้งนิดหน่อยแล้วย่อเนี่ยเป็นไปได้คือเอาแบบสั้นๆคือไม่ผ่าน
ครับ
1570เนี่ยแล้วมันก็ลงมาใหม่นี่คือเด้งเขาจะมากพอสมควรแล้วในแง่ของภาพของการเป็นขาลงนะครับแต่ภาพเนี่ยที่สำคัญไม่ใช่การเด้งตรงนี้หรอกภาพมันคือถ้าเป็นขาลงมันจะเด้งสั้นๆแล้วย่อตัวลงต่อย่อตัวลงต่อเนี่ยต้องระวังนะครับเพราะว่า
อืม
หลายๆท่านก็คงจะพูดถึงการลงมาระดับใกล้ๆกับ 1,500 บวกลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าแถวใกล้ 1,500 บวกลบเนี่ยมันจะเป็นแนวรับสำคัญของรอบนี้เลยเพราะว่าถ้าหลุด 1,500 ลงมาเนี่ยภาพมันจะเปลี่ยนไปทางที่ไม่สวยอย่างมากไปที่พูดแล้วนะครับว่า 1,500 บวกลบเนี่ยถ้าหลุดปุ๊บเนี่ย โอกาสที่มันจะล่วงต่ออย่างน้อยๆก็ประมาณ 1450 จาก 450 ก็ลง 1,400 นะครับและจริงๆแล้วจาก 1,400 ได้ไหมครับเราเคยวัดเป้าไว้จาก 1,400 แล้วเนี่ยถ้าดูแนวรับแบบวีคเนี่ยมันอาจจะลงมาแถว 1,200 อาจจะเป็น 1,200 ได้เลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นแนวรับแบบลึกๆถ้าดูแนวรับแบบมันนะครับแต่ตอนนี้เราพยายามที่จะลุ้นการเด้งตรง
อ่า
1,500 เราส่งตัวให้ได้ก่อนว่าจะส่งตัวไหวไหมในช่วงปลายสัปดาห์นี้ต้นสัปดาห์หน้าจะมีการเด้งก่อนที่จะหลุด 1,500 เราเห็นหรือเปล่าและเด้งแล้ว
ครับ
ค่ะ
ส่งตัวได้หรือเปล่าครับ มาดูภาพ
พี่ชอถ้าเกิด
กันครับ
step แรกก็คือรอเด้ง1,570ใช่ไหมคะแล้วหลังจากนั้นก็ มีโอกาสย่อลงไปอันนี้คือทีละ step
ใช่ครับก็ใช่ครับ step แรกนี่คือการเด้งไปชนแนวต้านแรกที่ผมไม่เอาแนวต้าน5วันผมใกล้ไปนิดหนึ่งเราต้าน10วันนี่แหละถ้ามันจะเด้งแรงเนี่ย
อ๋อ
ก็แนวต้าน10วันเนี่ย1570เนี่ยจะผ่านไม่ผ่าน ถ้าไม่เก่งเนี่ยก็ไม่ถึง1570มันก็อาจจะย่อหรือชนเนี่ย1570แล้วก็ย่อลงมาใหม่นะครับ
ค่ะ แต่ห้ามหลุด 1,500จุดนะคะ
สำหรับท่านที่ ก็เป็นสัญญาณอันตรายแหละนะครับพูดง่ายว่าในภาพโดยรวมของตลาดคือภาพของการเล่นรอบแบบเด้งสั้นเป็นส่วนใหญ่สำหรับหุ้นส่วนใหญ่นะครับถามว่ามีหุ้นประเภทสวนตลาดไหมมีไม่ใช่ไม่มีแต่มันมีน้อยหุ้นส่วนใหญ่ลงตามเซ็ตนะครับบอกเลยลงตามเซ็ตหุ้นส่วนตลาดมีบ้างแต่มีน้อยต้องถึงจะเล่นก็คงต้องระวังนะครับในภาวะตลาดที่มีการลง
อืมค่ะ
ครับ
มาดูตัวของต่างชาติและกองทุนนะครับจะพบนะครับว่าต่างชาติและกองทุนเนี่ยจะมีสาวการที่ว่าต่างชาติเองดูแนวของ MACD เห็นว่า MACD ของต่างชาติเนี่ยเล่นอยู่ใต้ศูนย์ไปเรียบร้อยแล้วหมายความว่าต่างชาติจะขายมากกว่าซื้อแล้วที่เราเห็นต่างชาติซื้อกลับมาวันนี้เพราะว่ามันขายมากจนลงมาใกล้ oversold นะครับและมีการซื้อกลับมาบ้างแต่การซื้อกลับต่างชาติถ้าดูตามแนวของแนวโน้มของกราฟแล้วเนี่ย ต่างชาติน่าจะซื้อกลับไม่กี่วันทำให้เซ็ตอาจจะเด้งตามต่างชาติเล็กน้อยและสุดท้ายต่างชาติจะกลับมาขายอีกนะครับและไอ้ตรงต่างชาติกลับมาขายอีกเนี่ยต้องระวังถ้าวันนั้นที่ต่างชาติจะขายไปหลักพันล้านแล้วกองทุนดันไม่ช่วยรับซื้อเนี่ยหรือต้องทุนช่วย
ครับ
อืม
กันขายด้วยเนี่ยมันจะกดดันในเซ็ตย่อลงมาใหม่ก็เหมือนกับว่าเด้งสั้นแล้วเจอชนแนวต้านแล้วเจอทั้งต่างชาติกองทุนช่วยกันขายแหละนะครับต้องระวังในวันนั้นให้ดีนะครับซึ่งอาจจะเกิดภายในสัปดาห์หน้าถ้ามีการเด้งสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าระวังให้ดีว่ามันจะเด้งสั้นชนแนวต้านไม่ผ่านแล้วย่อนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
มาดูชุดของตัวเงินบาทนะครับเงินบาทเองต้องบอกนะครับว่ามันเดินหน้าอ่อนค่าต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับเป็นกราฟ
อันนี้
แสดงอาการอ่อนค่าทั้งในระยะ day week month เลยนะครับต้องบอกว่าโอกาสที่อ่อนค่าต่อเนื่องไปแต่โน้มหลักเนี่ยมีความเป็นไปได้มากนะครับตอนนี้เห็นว่าอ่อนค่าจนเกิน36ไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ 36.1 นะครับ
จะไปที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ซึ่งจาก 36.1 เนี่ยอย่างน้อยๆเราเห็นแล้วครับว่าไอ้เป้าอย่างน้อยๆเนี่ยจาก 36.1 เนี่ยไอ้ยอดเก่าเนี่ยที่อยู่ 36.6 เนี่ยมันไม่ไกลเกินเอื้อมตอนนี้ 36.1 นะฮะ
ไม่เยอะนะพี่ชอบโจทย์ก็คือแถวแถว36เนี่ยจะติดไหมมันจะลงไหมหรือว่าทะลุเลย
36.6 เนี่ย นิดเดียว คือต้องบอกนะครับว่าจริงๆนะในกราฟปัจจุบันเนี่ยมันเป็นกราฟลักษณะที่ว่ามัน overbought ทั้ง day week month นะครับในแง่ของ stochastic หรือไม่หรือตัวของ
ครับ
RSI ก็ตามนะครับทำให้ภาวะตอนนี้เป็นภาวะ overbought ต่อเนื่องนั่นหมายความว่าในช่วงสั้นเนี่ย เกิน36ขึ้นไปอ่ะมันพร้อมที่จะแข็งค่ากลับมาบ้างตลอดแต่แข็งค่ากลับมาบ้างอย่าไปหวังว่าจะแข็งค่าประเภท แข็งค่าเยอะๆแล้วกลายเป็นสักที่ค่าแบบแข็งค่าน้อยไม่กลางไม่ใช่นะครับมันคงแข็งค่าลงมาเล็กน้อยแล้วก็อ่อนค่าต่ออยู่ดีนะครับซึ่งถ้าดูวัดจากกราฟแบบ day ที่ตีตัว Fibonacci projection ไปจะเห็นนะครับว่าจากไอ้ตัว 35.6 เนี่ยเป้าถัดไปเนี่ยไอ้37ถึง 37.5 เนี่ย เป็นสิ่งที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับในช่วงอาจจะเดือนนี้หรือประมาณเดือนนี้เลยก็ได้นะครับเดือนนี้ถึงเดือนหน้าเนี่ยมีโอกาสจะเห็นละ 37 37.5
อ๋อ ค่ะ
37ถึง37.5
5เนี่ย
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
คงไม่ไกลแหละนะครับ
เยอะนะคะพี่โช
อืม
ไม่ไกลด้วย
ครับในเนี้ยตอนนี้วันเราอยู่วันที่6ใช่ไหมครับภายในเดือนนี้
อ๋อค่ะ
ครับ
โอกาสได้เห็นเพราะว่าสังเกตไหมครับว่าทุกครั้งที่ย่อตัวเนี่ยมันย่อตัวอยู่ไม่นานนะครับแล้วมันก็กลับขึ้นไปใหม่แล้วลงไม่ลึกนะครับส่วนใหญ่ก็ย่อตัวมาใกล้ค่าเฉลี่ย10วัน25วันแล้วกลับขึ้นไปใหม่ซึ่งถ้าดูตามภาพนี้เนี่ยคือแข่งย่อตัวการแข็งค่ากลับมาบ้างนะครับมันคงแข็งค่า
ค่ะ
ไม่มากนะสุดท้ายก็กลับมาอ่อนค่าใหม่นะครับสำหรับท่านที่ ต้องใช้ค่าเงินบาทในการ ทำอะไรก็ตามเนี่ยให้ระมัดระวังนิดหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเงินบาทเนี่ยเป็นการอ่อนค่าต่อเนื่องนะครับ ถ้ามาดูน้ำมันนะครับน้ำมันเองต้องพบว่านะครับน้ำมันเองเนี่ยอาการของน้ำมันเบรนท์นะครับก็มีอาการของการที่ว่าเมื่อวานนี้เห็นชัดนะครับว่ามันปรับตัวค่อนข้างจะรุนแรงนะครับเพราะวานนี้เนี่ยเขาเรียกว่าย่อตัวลงมาค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะครับเพราะวานนี้มันลงมาจริงแล้วจุดต่ำสุดของวานเนี่ยคือ101นะครับแล้วมาปิดที่102เมื่อวานนี้วันนี้มีเด้งขึ้นมาบ้างนะครับเด้งขึ้นมาประมาณ104จริงเป็นการเด้งใกล้แนวรับของฐานเดิมนะครับแล้วเป็นการเด้งเนี่ยเพราะว่าที่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ถึงกับ
อืม
oversold หรอกมันแค่ลงมาใกล้
ครับ
oversold แต่ยังไม่ได้ oversold แล้วก็เด้งซะก่อนนะครับแต่ภาพถ้าดูกราฟในแง่ของ MACD และเฉพาะ MACD เนี่ยระดับ day มันเล่นอยู่ใต้ศูนย์ใต้สัญญาณนะครับแล้วถ้าดูกราฟ week เนี่ยมันหลุดใต้ค่าเฉลี่ย10 week 25 week ถ้าสัปดาห์นี้ปิดตลาดวันศุกร์เนี่ยมันไม่สามารถจะขึ้นไปเหนือค่าเฉลี่ย25 week ก็คือประมาณ 105 107 เนี่ยถ้าเด้งไม่พ้น 107 เนี่ยระวังให้ดีว่ามันอาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าหลุดค่าเฉลี่ย25 week ในวันศุกร์ถึงเนี่ยวันศุกร์เป็นตลาดหลุดค่าเฉลี่ย25
ครับ
week ไม่ดีแน่มันยืนยันว่ากราฟแบบ week เนี่ยยืนยันการลงต่อนะครับซึ่งถามว่าลงต่อแล้วจะลงไปเท่าไหร่ถ้ามีแค่เด้งสั้นแล้วย่อตัวลงมาแต่โอเคก่อนจะพูดตรงนั้นเราพูดถึงการเด้งสั้นถ้าเกิดอาจเด้งเก่งขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นนะครับเด้งขึ้นมาแถว110ถึง115เนี่ยไม่น่าผ่านได้นั่นคือเด้งแรงแล้วนะครับในแง่ของภาพของที่เป็นขาลงณตอนนี้
ค่ะ
แต่ที่ต้องกังวลคือการหลุดไอตัวระดับ100เหรียญหลุดระดับ9ค่าเฉลี่ย200วันนะครับ96เหรียญลงมาเนี่ย100เหรียญ96เหรียญถ้าหลุดมาปั๊บเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแนวโน้มค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับพอหลุดแถว96มาแล้วเนี่ย แนวรับถัดไปอยู่ลึกนะครับค่าเฉลี่ยระดับ week เนี่ย75 week อยู่ไกลมากเลยถ้าหลุด96ระดับ week อยู่ที่87กับ84นะครับเพราะฉะนั้นในหุ้นเกี่ยวข้องกับน้ำมันเนี่ยท่านต้องระมัดระวังนิดนึง
อืม
ค่ะ
ครับถึงแม้ว่าตอนนี้ มันเป็นการลงมาใกล้ฐานเดิมก็ตามถ้าเด้งสั้นๆแล้วลงต่อเนี่ยหลุด100เหรียญปั๊บเนี่ยระวังว่าจะไหลไปถึง96ถ้า96เอาไม่อยู่เนี่ยมันอาจจะลงไปแถว87 84ได้เหมือนกันนะครับจากน้ำมันแล้วนะ
ครับ
ค่ะ
ครับเรามาดูเรื่องของทองครับทองที่มีคนถามมานะครับตัวทองเองต้องบอกนะครับว่าบางท่านก็พยายาม
ค่ะ
คิดว่าจะหาจุดว่าให้มันต่ำสุดหรือยังทองเป็นขาลงนะครับท่านที่อยากจะซื้อท่านก็พยายามเก็งว่าเอ๊ะมันก้นจริงแล้วหรือยัง
อืม
เออมันจะลงไปเท่าไหร่อ่ะพี่ชอรอบนี้จะลงไปเท่าไหร่
ใช่ใช่ เขาจะบอกถามว่าจะลงเท่าไหร่ครับถ้าดูภาพเนี่ยครับกราฟ day กราฟ week ขาลงหมดสีใต้ศูนย์เล่นอยู่ใต้ค่าเฉลี่ยนะครับนับ day เนี่ยทุกเส้นเลยแต่รับ week เนี่ยหลุดค่าเฉลี่ย10 25 75 แล้วแต่จะมีแนวรับใกล้ๆนะครับแต่ละตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก้นเพราะเป็นรับที่อยู่ใกล้ประมาณ157 157 1753 จาก
ก้นคือ
อืม
1753 จะเป็นแนวรับที่อยู่ใกล้นะครับถัดจากนั้นเนี่ยก็มีฐานถัดไปคือ 1721 แล้วก็มีฐานอีกฐานหนึ่งที่เป็นฐานใหญ่อยู่ประมาณ1680
17 57
โดยประมาณซึ่ง1680 จะอยู่ใกล้กับแนวรับค่าเฉลี่ย200 สัปดาห์นะครับ
มีโอกาสไหมฮะพี่ชอมีโอกาสไหม
ถ้าท่าน ต้องบอกนะครับว่าถ้าท่าน เอาแบบมั่นใจมั่นใจหน่อยเนี่ยท่านรอแนวรับใหญ่ดีกว่า แนวรับใหญ่ก็คือแถวๆแนวรับค่าเฉลี่ย200
อืม
สัปดาห์นะครับซึ่งอยู่ 1688 กับ 1649 เนี่ยเป็นแนวรับที่
ซึ่งมีโอกาสถึงมีโอกาสถึงใช่ไหมฮะ
มีโอกาสถึงนะครับ
ค่ะ
คือช่วงสั้นเนี่ยอาจจะมีการเด้งบ้างแต่เด้งแล้วเขาเป็นขาลงอาจจะแค่เด้งสั้นๆแล้วย่อตัวนะครับโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยภาพที่เราเห็นเบื้องต้นคือถ้าเด้งแล้วมันไม่สามารถจะผ่าน
ค่ะ
1,800 ไปได้เนี่ย มันชัดเจนแล้วว่าเป็นเด้งสั้นแบบขาลงนะครับแต่ถ้าผ่าน 1,800 ไปแล้วก็ยังไม่จบขาลงนะครับเพราะว่าแนวต้านในกราฟแบบเดย์เห็นเลยครับว่ามันรออยู่เต็มเลยนะครับตั้งแต่ 1,800 จนไปถึง 1850 แล้วก็บนสุดเนี่ย 1873 นะครับแต่พวกนี้จะเป็นตัวต้านการขึ้นของตัวทองส่วนค่าล่างสุดที่ผมบอกให้ท่านเก็งว่าอาจจะเป็นจุดการจบการลงรอบนี้ให้ดูว่าตรงแถว
ค่ะ
1688 กับ 1649 เนี่ยมันจะทรงตัวตรงนี้และหยุดการลงตรงค่าเฉลี่ย200 วิคได้ไหมนะครับ
ครับ
อืม
พี่ชอ
โอ
ครับ
ขาลง
เคนะครับ
ชัดเจน
ชัดเจนมาอีกอันหนึ่งค่ะ
ครับ
ครับ
มาดูบิตคอยน์นะครับบิตคอยน์เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเทียบกับน้ำมันกับทองแล้วเนี่ยน้ำมันกับทองในช่วง2ที่ผ่านวันนี้เนี่ยมันลงมาค่อนข้างจะลึกนะครับแต่บิตคอยน์เองก็ยังอยู่ในสภาพของการที่ว่าถึงเป็นขาลงแต่ก็มีความพยายามที่เด้งขึ้นแต่ก็เป็นการเด้งสั้นนะครับเป็นการเด้งสั้นของขาลงนะครับจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ถึงแม้จะมีเด้งบ้างแต่สุดท้ายก็ราคาปัจจุบันอยู่ใต้ค่าเฉลี่ย ทั้ง 10 25 75 200 Day และ Week ครับ MACD ของ Day Week อยู่ใต้ศูนย์หมดนะครับในช่วงสั้นก็เหมือนกับการเด้งสั้นหลังจากที่เกิดภาพของ oversold และ technical rebound นั่นเองนะครับซึ่งภาพตอนนี้เนี่ยแม้แต่ค่าเฉลี่ย10 วันเนี่ยทำท่าเหมือนจะไม่ผ่านเพราะตอนนี้เราจอดอยู่ตรงค่าเฉลี่ย10 วันพอดีนะครับอยู่ตรงประมาณสัก 25,000 โดยประมาณนะครับก็ยังไม่ผ่านตรงนี้นะครับโอกาสที่ต้องระวังคือถ้าพรุ่งนี้มันย่อตัวต่อระวังการหลุดใต้ฐานเดิมนะครับโดยเฉพาะยิ่งถ้าหลุดใต้ฐานเดิมแล้วระวังจุดแนวรับสำคัญก็คือ 17,900 17,900 ที่พูดถึงคือแนวรับค่าเฉลี่ย200 เดือนนั่นเองนะครับถ้าหลุดแนวนี้ไปเนี่ยมันจะอาการเขาจะหนักเพราะว่าถ้าหลุด11,000 ตัวฐานประมาณ 17,900 แล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะเกิดการไหลลงต่อเนื่องนะครับซึ่งการไหลลงต่อเนื่องเนี่ยท่านต้องระวังเพราะว่าสุดท้ายจาก
ครับ
20,000 เอาไว้อยู่ปุ๊บเนี่ยมันลงมาล่างจริงๆแล้วแนวรับถ้าวัดเป็น scale log เนี่ยมันจะวัดได้เนี่ยอยู่แถวใกล้ๆ 11,000 12,000 เลยนะครับถ้าวัดเป้าในแง่ของภาพของตัว2ยอดเนี่ยนะครับ
ถึงเหรอครับพี่ชอรอบนี้จะถึงเลยเหรอฮะ
มันอาจจะไม่ถึงเร็วขนาดนั้นนะครับมันจะมีความพยายามจะต้านการลงตรงแถวๆนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อย
โอ้
เรียกว่าพอหลุดตรงแถว 17,900 แล้วเนี่ยนะครับมันอาจจะเสี่ยงลงมาข้างล่างได้นะครับ
ได้ครับได้ครับ
ต้องระวังนิดนึงนะครับจากตรงนี้นะครับเรามาดูตัวกลุ่มสำคัญนะครับกลุ่มสำคัญวันนี้ครับ
ชัดเจนครับ เอาแค่กลุ่มดีกับไม่ดีนะครับอย่างละกลุ่ม
เดียว ดีก็ไม่ดีอย่างเดียวเลยนะครับไอ้ดีสุดๆแบบดีมากเลยใช้คำว่าดีมากครับมันไม่เหมือนชาวบ้านเลยคือกลุ่มโรงพยาบาลมันดีขนาดที่ว่า
ครับ
อืมค่ะ
เป็นขาขึ้นทั้ง day week month นะครับเป็นกราฟขาขึ้นทั้ง
ค่ะ
day week month เลยนะครับดีแบบสุดๆเลยแต่ดีแบบสุดๆเนี่ยถามว่าซื้อทันทีได้ไหม
ค่ะ อืม
จะระวังอย่าซื้อเยอะเกินไปเพราะตอนนี้มัน overbought ระยะสั้นนะครับ Stochastic เนี่ยขึ้นไป overbought RSI ระดับ day overbought เรียบร้อยนะครับหุ้นหลายตัวในกลุ่มนี้ที่เป็นตัวที่เก่งกว่าเซ็ตเก่งกว่ากลุ่มเนี่ยมันจะมีสารที่เรียกว่าจะ
ค่ะ
overbought แหละนะครับถ้าท่านก็มี2แนวละท่านที่เล่นสั้นเนี่ยตรงตำแหน่งนี้ก็เป็นจุดที่ว่าอาจจะท่านเล่นกันระยะสั้นเนี่ยก็เป็นจุดที่ว่าทยอยขายของเลยนะครับแต่ถ้าท่านไม่มีท่านอยากจะซื้อหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลที่เป็นขาขึ้นสวนตลาดได้เนี่ย ทางแบบปลอดภัยสุดก็คือรอย่อและหาจังหวะซื้อตัวแนวรับนะครับแต่ถ้าทนไม่ไหวอยากซื้อ overbought จริงๆเนี่ยซื้อแต่น้อยแล้วเผื่อย่อค่อยซื้อเพิ่มนะครับเอาละกลุ่มไม่ดีบ้างกลุ่มไม่ดีต้องมาดูนะ
ครับอ่ะ ครับ
ได้
ครับไอ้กลุ่มไม่ดีเนี่ยไอ้ไม่ดีมากๆคือกลุ่มเดิมที่เราเคยดูกันตลอดเลย กลุ่มเกี่ยวกับถุงมือยางนั่นเองไอ้ถุงมือยางนั่นแหละไอ้พวกเวชภัณฑ์เนี่ยนะครับซึ่งจะเป็นหุ้นถุงมือยางมันยังคงทรงสภาพ
ค่ะ
เขาเรียกว่าไม่ยอมเป็นขาขึ้นสักทีคือเป็นขาลงต่อเนื่องที่เราพูดเนี่ยกลุ่มแนวสุดก็กลุ่มนี้ตลอดเลยนะครับเป็นภาพขาลงต่อเนื่องตลอดถึงแม้ตอนนี้จะมีคำพูดว่ามีโควิดระบาดอีกครั้งไอ้ถุงมือยางจะมาหรือเปล่าแต่กราฟจะเห็นนะครับว่ากราฟเนี่ยก็จะเป็นขาลงถึงแม้จะมีการเด้งแค่เด้งสั้นแบบขาลงตลอดเลยเด้งมากสุดเนี่ยจะเห็นนะครับตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนเมษาเนี่ยมันไม่เคยจะผ่านแนวต้านค่าเฉลี่ย25วันได้เลยนะครับช่วงเร็วร้ายหน่อยก็ชน10วันก็ย่อละไม่ถึงแนวรับแนวต้านค่าเฉลี่ย25ที่อยู่ตอนนี้อยู่124แนวต้านค่าเฉลี่ย10วันที่140ครับ